เอาละครับกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเบนซ์ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mini DayZ Part ทู แล้ว โอเค จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราไปตายที่ป่านู้นนะฮะ ตายแบบไม่เหลือซากขนาดพี่ Twidty ก็ช่วยไม่ได้เลยนะฮะ เราจะมานี่ โอเค ใช้ตัวใหม่ ไปเลยดีกว่า โอ้ย โอ้ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ ผมต้องไปทางไหนอะ โอเค เดินเลี่ยงไปแล้วกันนะครับทุกคน หลีกเลี่ยงที่จะเจอสถานการณ์อันบีบบังคับ โอ้โห โอ้โห แต่ตรงนั้นมันมีรถอะ มันน่าจะมีของนะ เออ เออ โอ้ย ตรงนู้นมีโรงงาน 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 มีโรงงานก็ต้องมีของ มีของก็ต้องมีซอมบี้ โอ้ อะไรน่ะ เอ่อ ทำไมเสียงอะไรมันติดติดดับดับเนี่ย ผมรู้สึกปวดหัวจัง เฮ้ย โอเค ฟาร์มได้ ฟาร์มได้ก็ฟาร์มสิครับ ไม่มีอะไรเลย โอเค โอ้ย มีกล่องให้ฟาร์ม ไหนดูหน่อยสิ แกมีอะไร โอ้ ไฟฉาย เอาไว้ทำอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่เก็บไว้ก่อน มันน่าจะจำเป็นสำหรับผม โอเค มาซูมออก อันนี้ฟาร์มได้ไหม ไม่ได้อะ อ๋อ โอเค ดื้อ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 โอเคครับ ตรงนี้ไม่เป็นทางออกแล้ว ก็ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ อะไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ <laughs> จะเก็บบ้าเอ้ย โอ้ เป็นเชือก เราได้เชือกมา โอ้ ซอมบี้ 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 อุ้ยอุ้ยใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ โอ้ย กูยังเจออีกเหรอ กูยังเจออีกเหรอ อันนี้ฟาร์มได้ไหม เอาฟาร์มไม่ได้เหรอ เอ๊บ เฮ้ย นี่ไง ไอ้ตรงนี้ไอ้หน้าปกเลย ต้องมีอะไรแน่ๆโอเค เรามาถึงถนนแล้ว I want eat something ฉันต้องการจะกินอะไรสักอย่าง เอ่อ มันไม่มีอะไรให้กินน่ะ ขอโทษทีนะ ชิบหายแล้วหิวตายแน่เลยว่ะ ไม่ได้ ต้องฟาร์มให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยหิว โอ้ย เด้อ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ โอ้ย ตกใจเบิด โอ้ยเนาะอาหารก็ไม่มี เอ้ยตรงนั้นไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว น่าจะเป็นบลูเบอร์รี่หรืออะไรสักอย่างที่ทำให้นายอิ่มได้นะ อึ๊บ โอเค บลูเบอร์รี่ โอเค พอแบบพยุงท้องพยุงท้อง เออ โอ้โห กินอะไรเยอะแยะ โอ้ยใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ ก็กินไปแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย ไม่พอใจอะไรวะ ฮะ โอ้ย โอ้ย ชิบหายแล้วไง อันนี้ฟาร์มได้ไหมอันนี้ฟาร์มได้อีกกูก็ต้อง อ่ะ สู้ก็ได้วะ อืออืออือ อือโอ้โหยัง เพิ่มเลือดก่อน อ่า shit here we go again โอเคมา ต้องมีของดีๆ โอ้โหไอสัตว์เอ้ย อยู่ยอมฆ่ากับซอมบี้เพื่อให้ได้มือนะ ไม่คุ้มเลย ข้างล่างเคลียร์หมดแล้วครับผม สงสัยต้องไปดูข้างบนละ ตรงนี้ไม่ซอมบี้นะ อ้าวมันมีอะไรให้กินวะเนี่ย ในบ้านต้องมีอะไรให้กินสักอย่างหนึ่งแหละ เข้าเลย แอปเปิล โอเค จัดไป แอปเปิล กินแอปเปิลก่อน โอ้โห มีสองหน่วย มีสองหน่วย กินสองหน่วย yes sir โอเค โอเค ตอนนี้เราเดินมาสุดแล้วนะ ก็ยังไม่เจออะไรเลย อุ้ย เจอไร่แล้ว เจอเจอแล้วทำไมอ่ะ ไม่มีกรงไม่มีกล่องให้ฉันเจ็บเลยเหรอ ไม่มีโครงไม่มีของให้ฉันเก็บเลยเหรอ อันนี้บ้านที่เราเจอป่ะ เออว่ะ บ้าน โอ้โหย อย่าเพิ่งหิวลูก อย่าเพิ่งหิว คนนี้หิวง่าย โอ้ยโอ้ยเด้อ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเลย เอาชิบหายละกู ชิบหายละ อืม เอ้ย เดี๋ยวจุก เดี๋ยวจุกไปไงล่ะ โอ้โอ้ยไม่ไม่ไม่จุกไม่ได้แล้ว แย่แล้ว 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 แต่มันก็ไม่มีอะไรให้ฟาร์มแล้วมั้ง ผมออกเลยแล้วกันครับ โอเค โอเคครับ ก็ ก็ ก็ไม่ได้